สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่อิสราเอลอาจตอบโต้การโจมตีด้วยขีปนาวุธครั้งใหญ่ของอิหร่านเมื่อวันอังคาร โดยการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานเชิงกลยุทธ์ เช่นแท่นขุดเจาะก๊าซหรือน้ำมัน โดยการกำหนดเป้าหมายโดยตรงไปยังไซต์นิวเคลียร์ของอิหร่าน รายงานของสื่อกล่าวเมื่อวันพุธ อ้างอิงคำพูดของเจ้าหน้าที่อิสราเอล โดยการลอบสังหารแบบกำหนดเป้าหมายและการโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านก็อาจเป็นไปได้เช่นกันค่ะ การโจมตีโรงงานผลิตน้ำมันของอิหร่านอาจทำลายเศรษฐกิจของอิหร่านได้ และการตอบสนองใดๆที่พิจารณาแล้วว่าอาจทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้ง เกือบ1ปีในสงครามที่ดำเนินอยู่ ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อกลุ่มติดอาวุธฮามาสโจมตีอิสราเอลในเดือนตุลาคมปี 2023 นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูจัดการประชุมกับหัวหน้าหน่วยความมั่นคงของอิสราเอลที่สำนักงานใหญ่ IDF ในเทลอาวีฟเมื่อวันพุธ การประชุมซึ่งจัดขึ้นหลายชั่วโมงก่อนวันหยุดที่เป็นวันปีใหม่ของชาวยิว คาดว่าจะหารือเกี่ยวกับการตอบโต้ที่อาจเกิดขึ้นต่อการโจมตีของอิหร่านในวันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งประกอบด้วยขีปนาวุธ 181 ลูกที่ยิงตรงไปยังอิสราเอลจากอิหร่าน ทำให้ชาวอิสราเอลทั่วประเทศต้องรวมตัวกันในหลุมหลบภัย การประชุมเกิดขึ้นหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีรักษาความปลอดภัยในบังเกอร์ใต้นครเยรูซาเล็มเป็นเวลานานหลายชั่วโมงเมื่อคืนวันอังคาร การประชุมครั้งนั้นจบลงด้วยความเข้าใจว่าอิสราเอลจะตอบโต้การโจมตีทางทหาร แต่ไม่มีความชัดเจนว่าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร Axios รายงานเมื่อวันพุธโดยอ้างเจ้าหน้าที่อิสราเอลที่ไม่เปิดเผยชื่อรายงานระบุว่าการไม่มีการตัดสินใจที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากความปรารถนาที่จะประสานงานกับสหรัฐ โดยเสริมว่าเนทันยาฮูคาดว่าจะพูดคุยกับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐทันทีในบ่ายวันพุธค่ะ ไปต่อกันที่การเปิดเผยของอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทย ซึ่งก็คือคุณนิกรเดชพลางกูลค่ะ ระบุถึงสถานการณ์ต่างๆที่ส่งผลต่อการตัดสินใจในการดำเนินนโยบายของกระทรวงการต่างประเทศ โดยระบุว่าการรักษาสมดุลของสองมหาอำนาจซึ่งก็คือจีนกับสหรัฐยังคงเป็นแนวทางปฏิบัติของกระทรวงการต่างประเทศ เนื่องจากทั้งสองประเทศต่างเป็นพันธมิตรเก่าแก่ยาวนานและเป็นคู่ค้าที่สำคัญของไทย อธิบดีนิกรเดชบอกว่าแน่นอนว่าเรายึดมั่นเรื่องการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดระหว่างสองประเทศมาโดยตลอด ตอนนี้สำหรับกระทรวงการต่างประเทศมีนโยบายที่จะรักษาความสมดุลให้ดีที่สุดของมหาอำนาจทั้งสองฝ่าย โดยยกตัวอย่างสหรัฐว่าเป็นคู่ค้าอันดับ2จีนเป็นคู่ค้าอันดับ1ความสัมพันธ์ long way back ทั้งคู่ จีนปีหน้าจะครบรอบฉลองความสัมพันธ์ทางการทูต 50 ปี ส่วนสหรัฐครบรอบ 190 ปี แต่สิ่งหนึ่งที่อธิบดีนิกรเดชระบุว่ามักจะพูดเสมอ ก็คือถ้ามองจากเลนส์ของคนไทย ต้องมองตัวเองเป็นอะไร คือมองตัวเองเป็นประเทศ middle power ประเทศอำนาจกลาง การเป็นประเทศอำนาจกลางมี character ที่สำคัญอันดับหนึ่ง แล้วก็มี luxury ที่จะเลือกประเด็นเข้าไปอิงได้ ทางฝั่งสหรัฐอเมริกามี Western Value ที่เคารพและเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง freedom of speech human rights democracy ในฝั่งที่จีนก็มีประเด็นที่เข้าไปมี constructive engagement ด้วยเช่นกันค่ะ ไปต่อกันที่อิสราเอลค่ะ ที่โจมตีทางอากาศในกรุงดามัสกัส เมืองหลวงของซีเรียทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 3 ราย โดยอ้างอิงจากหน่วยงานสังเกตการณ์ด้านสงคราม กลุ่มสังเกตการณ์เพื่อคุ้มครองนักปกป้องสิทธิมนุษยชนซีเรีย เปิดเผยว่านี่ถือเป็นเหตุโจมตีครั้งที่ 2 ในรอบหลายวันมานี้ ซึ่งเกิดขึ้นในบริเวณที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ด้านความมั่นคง รวมถึงสถานทูตต่างๆในเมืองหลวงของซีเรีย ตามรายงานของ AFP หน่วยงานดังกล่าวระบุว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอล มุ่งเป้าแฟลตในย่านที่พักอาศัยในแมตเซ ซึ่งผู้นำกลุ่มเฮสบอลเลาะห์และกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามของอิหร่านเดินทางมาบ่อยๆ เหตุโจมตีครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 3 ราย โดย 2 รายในนั้นเป็นชาวต่างชาติด้านสื่อของรัฐบาลซีเรียซาน่าอ้างแหล่งข่าวด้านการทหารระบุว่าอิสราเอลโจมตีทางอากาศมุ่งเป้าที่พักอาศัยในแมตเซ และเผยว่ามีผู้เสียชีวิต 3 ราย บาดเจ็บ 3 รายด้วยกัน การโจมตีทางอากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวันพุธอยู่ห่างออกไปราว 500 เมตร จากการโจมตีที่เกิดขึ้นในวันอังคาร โดยกลุ่มสังเกตการณ์เพื่อคุ้มครองนักปกป้องสิทธิมนุษยชนซีเรียกล่าวว่าการโจมตีในวันอังคารทำให้มีผู้เสียชีวิต 6 ราย เป็นพลเรือน 3 ราย รวมถึงผู้ประกาศข่าวโทรทัศน์ 1 คน และนักรบติดอาวุธที่มีอิหร่านหนุนหลังอีก 3 คน โดยหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นสมาชิกกลุ่มเฮสบอลเลาะห์อิสราเอลโจมตีหลายร้อยครั้งในซีเรีย นับตั้งแต่สงครามกลางเมืองปะทุขึ้นเมื่อปี 2011 มุ่งเป้าพิกัดทางการทหารและกลุ่มนักรบที่มีอิหร่านให้การสนับสนุน ซึ่งรวมถึงกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ด้วย แต่ที่ผ่านมาทางการอิสราเอลแทบไม่ให้ความเห็นเกี่ยวกับการโจมตีเหล่านี้ แต่ได้กล่าวย้ำหลายครั้งว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้อิหร่านขยายอิทธิพลในซีเรียค่ะไปกันที่แนวคิดเนโต้แห่งเอเชียกันบ้างค่ะ ที่สุพรามัญญัมชัยสังกร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอินเดีย ระบุว่าอินเดียไม่เห็นด้วยกับแนวคิดการก่อตั้งเนโตแห่งเอเชียที่ชิเงรุอิชิบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นคนใหม่เรียกร้องพร้อมระบุในงานที่มูลนิธิคาร์เนกี้เพื่อสันติภาพระหว่างประเทศในกรุงวอชิงตันดีซีเมืองหลวงของสหรัฐว่าอินเดียไม่เคยเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญากับประเทศอื่นเลยซึ่งแตกต่างจากญี่ปุ่น เมื่อถูกถามถึงคำเรียกร้องของอิชิบะชัยสังกรระบุว่าเราไม่มีโครงสร้างเชิงยุทธศาสตร์แบบนั้นในใจขณะที่อินเดียและญี่ปุ่นรวมถึงสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลียเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มประเทศที่เรียกว่าควอดซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อถ่วงดุลกับจีนชัยสังกรระบุว่าเรามีประวัติศาสตร์ที่แตกต่างและวิธีการเข้าหาที่แตกต่างออกไประหว่างการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ UNGA ที่นครนิวยอร์กนอกจากนี้ชัยสังกรก็ยังได้พบกับแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐและเคิร์ตแคมเบลซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ขณะเดียวกันอิชิบะในฐานะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่นระบุว่าจะแสวงหาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับประเทศที่เป็นมิตรเพื่อต่อต้านภัยคุกคามด้านความมั่นคงที่ร้ายแรงที่สุดที่ญี่ปุ่นเผชิญมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2พร้อมเรียกร้องให้จัดตั้งเนโตแห่งเอเชียและจัดตั้งกองทหารญี่ปุ่นบนแผ่นดินสหรัฐไปจนถึงควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ของวอชิงตันร่วมกันเพื่อยับยั้งจีนรัสเซียและเกาหลีเหนือซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของญี่ปุ่นที่มีอาวุธนิวเคลียร์โดยยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะยับยั้งจีนไม่ให้ใช้กำลังทางทหารในเอเชียแต่สหรัฐปฏิเสธแนวคิดดังกล่าวค่ะด้านเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐระบุเมื่อปีที่แล้วว่าวอชิงตันไม่ได้ต้องการก่อตั้งเนโตในอินโดแปซิฟิกขณะที่แดเนียล คริเทนบริงซึ่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐประจำเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกกล่าวเมื่อไม่นานมานี้ว่ายังเร็วเกินไปที่จะพูดเรื่องนี้ค่ะปิดท้ายวันนี้กันที่ผู้จัดการสินทรัพย์ระดับล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอย่าง BlackRock ค่ะที่แอบเตรียมการอย่างเงียบๆเพื่อกรณีดอลลาร์สหรัฐล่มสลายโดยกำลังหาทางป้องกันตนเองและลูกค้าโดยการจัดตั้งกองทุนใหม่ขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้ BlackRock เปิดตัวกองทุนขึ้นมาหนุน Stablecoin ก็คือ USTB ซึ่งมีการระบุถึงสินทรัพย์ดิจิทัลหรือเหรียญคริปโตที่มีความมั่นคงสูงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Ethena Labs ซึ่งเป็นผู้พัฒนา Stablecoin ระบุว่า BlackRock ได้จัดตั้งกองทุนโทเค็นขึ้นมาไว้สำหรับ Stablecoin ตัวใหม่ซึ่งที่ผ่านมา BlackRock ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่หนุนเงินคริปโตมาโดยตลอดอย่างเช่น Bitcoin ค่ะโดยบอกว่า Bitcoin เป็นแหล่งพักเงินที่ปลอดภัยในยามเกิดหายนะการเงินโลกเหรียญ Stablecoin ตัวใหม่ที่ใช้ชื่อว่า USTB จะได้รับการหนุนโดยกองทุนสินทรัพย์ดิจิทัลมีการระบุถึงการเสนอให้ USTB มีมูลค่าคงที่ที่$1ต่อโทเค็น USTB เป็นผลิตภัณฑ์ Stablecoin ที่อิงกับเงินดอลลาร์จริงๆ แยกต่างหากจาก USDE ซึ่งเป็น Stablecoin ที่อิงกับดอลลาร์สังเคราะห์ที่ออกโดย Ethena Labs เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และได้รับความนิยมอย่างมาก กลายเป็น Stablecoin ใหญ่เป็นอันดับ 5 จากการเปิดเผยของ CoinMarketCap และมีมูลค่าหมุนเวียนถึง 2,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดย USTB จะมีความเสถียรและปลอดภัยกว่า ต่างจาก USDE ที่เน้นการเก็งกำไรระยะสั้น เคลื่อนไหวตามความผันผวนของตลาด จึงต้องใช้กลยุทธ์บริหารความเสี่ยงค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ